มามาต่อกัน part เก้าครับ part เก้า part เก้า
The recent break-in at Gotham Museum is thought to be linked to local villains trying to track down alien artifacts for no good purposes.
นี่ไงตอนนี้มันมีอะไรมีเหล่าร้ายบุกเข้าไปทำร้าย museum เพื่อจะ
Find or see anything
เอา artifact alien มา
Anything.
artifact alien คืออะไรวะวัตถุโบราณ
Ultraman, more like ultra stupid. <laughs> Do you think
Ultraman เป็น ultra stupid เออ
fools to call us about anything odd looking might be a bad idea? I mean, really?
You might have a point there, Johnny.
Well, your helpers got stuck in a cosmic rock and allowed Black Adam to escape.
What? First Power Ring and now you? This Earth's villains are not playing nice.
Every time we beat them, it keeps the normals believing our cover story. We need that in place to carry on the search.
เหมือนที่พวกนี้มันอะไร มันจะทำอะไรวะมันจะหาทรัพยากรหาอะไรสักอย่างไหม
Who runs this planet now?
Don't forget,
ไม่รู้
this world has been
ไม่รู้ว่าใน เรื่องก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
the artifact.
ไปดูคลิปไปดูได้ในช่องโจ๊กแอนจอยนะครับ ผมผมว่าผมทำแปลไว้อยู่
Boring.
เฮ้ย
รู้
ปู
Oh,
ซีคิง
what's that, Nippy?
นิปปี้
Interesting.
ซีคิงอ่ะ
Excellent. Looks like it's time for a voyage.
บลู
Suppose we should be getting back to our base.
เบื่อแล้วกลับฐาน
Uh, sure, we'll run ahead.
แน่นอนที่รัก
Back at the base.
โอ้ย ได้แบ็กกระดำแล้วโอ้ยมันเป็นบินกลับฐาน แบ็กกระดำก็บินได้นะหม่อม บินกลับฐานครับ อืม
มันบินเร็วกว่าวิ่งไงนะ
Sure, I'll come to your
ก็บินมันก็ต้องเร็วกว่าดิ
เฮ้ย The Flash ยังวิ่งสู้ซูเปอร์แมนได้เลย
อันนั้นมันในการ์ตูนไง ในเกมมันทำเร็วเกินแม่งโหลด map ไม่ทันแม่งกินสเปคเครื่องอะไรอีกหรือเปล่าไม่รู้อืมแล้ว bug อะไรเนี่ย บินไหมโอ้อืม
มันลงต่ำอ๋ออ๋อ
กดกดสามกดสามบินต่ำกดสามบินต่ำ
มันไม่ต่ำกว่านี้มันแบบลงพื้นเลยอะใช่ไหม
ก็นั่นแหละ มันก็คือลงพื้นโอ้อ่าผมกดเริ่มเนื้อเรื่องเลย ช้าช้า
No way.
จริงเหรอ ไม่มีทาง
Thank you, sir.
ขอบคุณมากค่ะ คุณตำรวจ
Amazing. Did you get all that, Jimmy? What an
นายถ่ายไว้ทั้งหมดไหมจิมมี่
That eyewitness saw
ข้อมูลสำหรับการทำ interview
failing to stop an act of crime. What is so
ไม่รู้แล้วแปลไม่ทันแล้วครับ แปลไม่ทันแล้ว
Harley Quinn and the Joker running around. They aren't the usual actions of a superhero.
No.
Absolutely not. Something big is going on behind the scenes. And
อ๋อ เหมือนพวกลุยสเดนมันจะรู้นะว่า Justice Syndicate มันจะไม่ใช่พวกฮีโร่อะ
อืม
เพราะพวกนี้มันแอคก็แบบปราบเหล่าร้ายแต่จริงไม่ได้ปราบหรือเปล่า เนี่ย Poison Ivy โอ้ย
นี่ หมึกยักษ์
โอ้ย
I did. Now to do what we should have done when we first got here.
ซีคิง
Take her down, Squiddy.
ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกปีศาจ
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ ไอ้เรียบร้อยตายหมดเลย
Harley, no!
ไม่ได้
ฮาเล่ไม
เอาเลย
่ เฮ้ย
Lady, big sea monster roaming the seas.
นี่ ไอวี่มีบางอย่างอะไรเนี่ยแบ็กมาท่าอ๋อนี่มันไอ้นี่ว่าศัตรูอควาแมนนะ
Hide us!
ใช่
No! That sea monster dragged away the Hall of Doom and my friend! And you're going to help me get them back,
มีแต่ ตัว อ๋ อมันจะ มันจะเอาตัวที่แบบ
aren't you?
ศัตรูมาสู้ใช่ไหม
เออ ตะกี้ไอ้ปั๊บไอซีคิงมันเอาปลาหมึกยักษ์มาลักพาตัวฐานแล้วก็เพื่อนของเราไป
Where are they taking her?
เออ โอเค
ไม่หมายถึงตอนเวลาเราเล่นไงเราจะได้เล่นแบบตัวที่มันแบบ ที่มันเป็นศัตรูกันในเรื่องจริง
เนี่ย
ดูทรงแล้วอันนี้ได้เล่นไอ้ตัวนี้แหละสามตัว
ฮาเล่
Ah, more guests.
เออ
Have at 'em, Squiddy.
โอ้มีแขกมาเพิ่ม
อืม
เอามาถึงตีบอสเลยเหรอ
Be sorry you decided to follow me,
ก็
ไอ้เหี้ย
เออดีเขาเรื่องเร็วดี
Scallywags.
ง่ายดี
เอ้ยมาถึงมาถึงตี บอสเลยเหรอ
No one hinders our friends from us.
ก็ต้องมาตามปลาหมึกเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยเล่นตัวอะไรวะ เฮ้ยกูได้เป็นไอ้นี่ มันคือพลังอะไรอะ แบ็กมาท่า
เป็น กูชอบจอเมื่อกี้นะจอ
แค่เป็นนักปัด
You're
จอทำไมไม่ตกจริง
เฮ้ยมีเลเซอร์ด้วย
everything belongs to me now, including your criminal buddy.
ๆโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยลองใช้ท่าก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยโดนเสียบ
อ๋อ
เอากับผมไหมอะเอากับผมไหมอะคุณซีคิง เฮ้ยมีปลาไหลไฟฟ้าเลย
ตัวมันกากอย่างว่าตัววิธี ใช้ไม่เป็น
เฮ้ยเก่งนะเว้ยในเรื่องมันเก่งมากเลยนะ
มันจะตัวเรื่องมาแล้วคืออ๋อ
อ๋อ
คือเราที่เหลือ
เป็นมึงที่โดนอ่ะต้องให้เฮ้ย
เปลี่ยนตัวมาก็โดนเลย
กูต้องมาตีให้ด้วย
มายืนมาต้องกดยังไง
โอ้ยตาย เหรียญกู drop หมด
I warned
มาโดนก็ได้
อ้าวมันโดด มันโดดเฮ้ยฉลามฉลาม
เราจะสู้ด้วยกันไม่ได้แล้วเพื่อน
I think he wants to let his pet do the rest of his
นี่ไง
เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์เลย
เออมึง
Fine by me.
ฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์เหรอแย่ว่ะ
Overgrown octopus can stop King Shark!
นี่ใช้พลังอะไรเนี่ยตัวอะไรวะ
Enthusiasm, my fishy friend. Defeating this creature
พลังอะไรอ่ะ
แต่นี่ เฮ้ย
extra level of thought.
ก็คือเราต้องรอให้มันลำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหรอ
อ๋อไม่ได้ อ๋อแล้วทำไมไอ้นี่มันจะเดินตก
ฉีดเหรอ อ๋ออะไรอ่ะ มีอะไรประกอบด้วยเหรอ
กูก็อยากรู้เหมือนกันคืออะไร
แย่งผลงาน
อะไร
ข้างล่างมีทางไปต่ออยู่
อ๋อ
เฮ้ย
เห็นนิวเคลียร์อีกแล้ว
อะไรวะชิ้น ชิ้นส่วนเหรอ โอ้ยพี่พี่จัดการฉลามให้ผมหน่อยพี่พี่
อ่ะไม่ว่างครับ ดูนี้อยู่ ห้อย
อะไรอะ โอ้ยแหวนแต่งงานเหรอ
ไม่น่า
เอาโดนหนีบไป
อ้าวแล้วแล้วกูทำเพื่ออะไร
แค่นั้นแค่นั้นเลยเหรอ แค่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 โดนหนีบอ๋อแล้วเนี่ยมันก็ลงมา
ทำเพื่ออะไร
โอ้ย แล้วทำไมมันโดดใส่กูแล้วเนี่ย โยกหลบ flicker โยก flicker โยก
ทำไมตัวนี้มันเดินช้าจัง อ๋อมันติดอะไร
อืม อืมอืม flicker โยกโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวทิ่ม
อืม
ต่อยมันดีมาต่อยกู
อ๋อมันก็อยู่ ดาว ต่อยมันอยู่
เหลือตรงไหนอีกไม่มีอะไรทำอีกวะ
เอาดาว อ่ะแล้ว ทำไมตัวนี้มันชอบเดินมาตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร ไหนบอกสิมันมีเหี้ย
They've combined their powers.
อะไร
Maybe there's something around here we can use to take the boat down.
อัน นี้อันนี้ซากเรือขึ้นมาแล้ว ต้องรอให้มันตีซากขึ้นมา อืมอืมต้องรอให้มันตีของขึ้นมาให้ประกอบอ่ะ แล้วฉลามมันขึ้นมาบนบกได้ไงเนี่ย ขึ้นมาบนบกได้ไงเดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มาละกรอบประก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 อบ
นี่ซะ
จะมาบังจอทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ย
อืม
นี่ครับมีสลิงดึงเหมือนกัน นี่ไง โอ้ยฮาคิราชัน
เก่ง
นี่ไงฉลาม
นี่อะไรทุบพื้นอ่ะ
กดเฮดได้กดหนึ่งธรรมดาปะนี่ไง
ทุบ เอา โอ้
กระทืบพื้นอะไรวะลงเหรอวู้
ลงเลยเอาอ่าไปเอา
ว่าตายเลย
ตัว
อ๋อเนี่ยต้องเอาตัวพืชเออลงไป
โอ้จะหลามจัดไม่พักเลย ปลูกพืชเลยรักโลกโอเค
ทำอะไรวะ อ๋อโยนระเบิดเหรอ
How about a little toy for your octopus friend, Sea King? I do hope you approve.
เป็นยังไงบ้างของเล่น สำหรับเพื่อนปลาหมึกตัวน้อย
อ้าวขึ้นอ๋อ
ระ ตีระเบิดเลย
สลิง
You got lucky, that's all.
นี่
Sea King never loses.
แค่โชคดีนะแต่แต่ว่าซีคิงไม่เคยแพ้ ครั้งนี้แกแค่โชคดี
Look who managed to escape!
King Shark, is that you?
Is that you?
Ivy? Oh, you guys
อ๋อพวกเธอมาช่วยฉัน ฮาร์ลีควินเหรอ
You three can catch up later.
พวกโอ้ พวกมันอะไรวะมันเขิน
Right now we've got a runaway supervillain base to reacquire.
มาเขินที่มาช่วยอ่ะ
It's okay. I'll stay here with
It's
ที่ดูเมื่อกี้มันเป็น
Harley.
okay.
ตูดมันมีช้าง
You two, get after him.
I stay here.
ไอ้สเต
Fresh meat this way.
เนื้อสดอยู่ทางนี้เฮ้ยว่ายน้ำเหรอ
ซอยจุซะแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยดำน้ำอ่ะ นี่มันฟอนเทนอ่ะ
I believe they went through here. Let's find a way past.
เฮ้ยฟอน เทนฟอนเทน
เอ้า
เราใช้ฉลามต่อยไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ย
มันบอกให้ใช้ตัวนั่นเลย
โอ้ย อ๋อเนี่ยกด J ว่ายขึ้นเอ้ยกดสองว่ายขึ้นกดสามว่ายลง
นี่ไงตัวข้างหน้าข้างหน้า
มึงต้องกดสามก่อน
ข้างหน้า ไม่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เออ
อืมมันแค่ปลดมินิคิดป่ะ
ไม่ใช่
แล้วไงวะ
ไม่ทำไม่ได้มีแค่นี้เหรอคืออ๋อโอเคโดนไฟช็อต อ๋อนี่ไง
ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบเยดเยดอืม
ถ้ามันเหลือแค่นี้
อ๋อแล้วไงเราก็ว่ายไปต่อ ตายขโมยเหรียญ อ่ะหลุดแล้วเหรอ ฮัลโหล พี่หม่อมหลุดปะครับเนี่ย อืม ผมทำ quest ก่อนเลยละกัน เหมือนตอนนี้พี่หม่อมเขาจะเน็ตหลุดนะ ปะละปะละ ทึบ
It still persists. I had no idea the people of this earth were so foolish.
เนี่ยสีคิง งง
I feel you're about to learn a great deal about us.
มาแล้ว ตะกี้หลุดเหรอหรือ อะไร
ไม่หลุด
Like that I'm a shark. King Shark!
โยกหลบ โอ้
<laughs> Now you'll see why I'm the true ruler of the ocean. You're in deep trouble now.
แกคือปัญหาของโลกใต้น้ำแล้วตอนนี้เอ้ย
แบบปากจังวะ
ฮะ ทำไมบอสเราเนี่ยมันกากจังวะ
Oh, scuppered by sea scoundrels.
โอ้ย หมึกยักษ์
อ๋อมันโดนควบคุมเลยตามันเลยมึน
อ๋อ อ๋อเนี่ยจัดการปัญหาได้แล้ว วูฮูวูฮู
You still want to hide in here, boys?
นายอยากจะซ่อนอยู่นี่ไหม หนุ่มน้อยอะไรเงี้ย
Very funny, Ivy. You got your friend back, so we'll be on our way.
สนุก มากไอวี่ นายเพื่อนเธอได้เพื่อนของเธอกลับแล้ว เราก็ได้เวลากลับอะไรเงี้ย แปลไม่ทันว่ะตะกี้ อ๋อเนี่ยเออกลับจริงไปละ
อ๋อ
จบแล้ว part เก้า
จบเลยเอาหมดเลย
หมดแล้วไปนอนพอดี ตะกี้แม่มาตามพอดีครับผมได้เวลาไปนอนแล้ว นี่เป็นไง
เนี่ย
โอ้ part นี้จบเร็วยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตังค์ก็ยังเก็บไม่ครบเลย
เร็วเลย เออจบเร็วแบบ เร็วเกิน
แสดงว่าอันต่อไปนาน <laughs> แสดงว่าอันต่อไปนาน แต่อันนี้เร็วอ่ะ
ไปแล้ว
โอเคครับงั้น part เก้าก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> จบอย่างเร็วอะไรอ่ะ
สิบนาทีแล้ววะเนี่ย
ถึงอยู่ถึงอยู่
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ